ก็คือ หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นจริงค่ะ นี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ เราก็ไปเจอตัวหนึ่งนะคะ ออกใหม่ ก็คือยังไม่เคยเห็นใครรีวิวนะคะ ก็เป็น ตัวนี้นะคะ นี่ เคที่ดอ Glow Pearl Powder Mask นะคะ นี่ นี่นะคะ เขาก็บอกว่ามีสีเอฟเฟกต์ใช่ไหม ก็คือ Whitening Pore Tightening นะคะ แล้วก็ Anti Wrinkle แล้วก็ Oil Control Whitening ก็คือช่วยความกระจ่างใสอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ Pore Tightening นี่ก็คือ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ Anti Wrinkle ก็คือต่อต้านริ้วรอยค่ะ Oil Control ก็คือควบคุมความมันอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาลองกันนะคะ นี่ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ขนาดมี ยี่สิบห้า กรัมค่ะ นี่ เราก็จะมาลองมาร์กกันนะคะ ก็หอมหอม หอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้า มันก็จะมีแบบ glitter glitter นิดนึงอะ เพราะว่า pearl นี่ก็คือไข่มุกไง น่าจะ น่าจะแปลว่าแบบ อะไรอะ ผง ไข่มุกสีทองนะคะ ที่เราแปลตรงตัวเลยนะคะ เราทำนี่ เนี่ย ผงว่าจะเห็นไหม มัน ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่มันจะวิงวิงมีความวิงวิง เดี๋ยวเราก็จะมามาร์กกันนะคะ อ่ะแม่ก็เก็บผมก็เลยนะ พบกับพระอาทิตย์อีกแล้ว เดี๋ยวเราไปผสมน้ำกันนะคะ ก็คือที่จริงเขาบอกวิธีใช้ก็คือ ผสมผงมาร์กทองคำ กับน้ำนมและน้ำผึ้ง แล้วใช้มาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออก เราไม่มีน้ำนมอ่ะ เราไม่ได้เตรียมไว้ เราผสมกับน้ำก็พอเนาะ <laughs> น่าจะได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไป ผสมแล้วก็มามาร์กหน้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะหลังเราจากไปผสมมา เป็นการที่ไม่เป็นการมาร์กที่ไม่ลงทุนเลย เราก็จะมามาร์กกันเลยนะคะ กลิ่นมันก็ ก็กลิ่นอ่อนๆค่ะ ไม่ได้มีกลิ่นแรงขนาดนั้นนะคะ เราก็ขอไปทามาให้เต็มหน้าก่อนนะ
A few moments later.
หลังจากที่เรา มาร์กแล้วก็ มาร์กหน้าเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ไปล้างออกมาแล้วนะคะ ก็คือผลสรุปออกมาว่า ก็คือ หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นจริงค่ะ นี่ มันใสขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ส่วน ริ้วรอยนี่ เราไม่มีนะคะ รูขุมขนกระชับนี่ก็ดู ก็ดูนิดนึง ส่วนความมันนะคะ ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้เพราะว่าถ้าล้างหน้าออกมาใช่ไหมมันก็แห้งอยู่ดีไง หมายถึงว่า หน้ามันก็จะตึงๆอะค่ะ แต่คือเป็นมาร์คที่ล้างออกยากมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ไปลองซื้อลองเล่นกันได้นะคะ ราคา สี่สิบเก้าบาทเองนะ นี่ มันทำให้หน้ากระจ่างใสด้วยนะคะ ไปลองกัน ดี ดีค่ะ บาย ขอจบคลิปแค่นี้นะ